มาเล่น Category Battle กันค่ะ รอบที่สองแล้วค่ะ เมนูเส้น แต่หล่อนน่าจะรู้จักเพราะว่าเป็นของเส้นไหว้
โอเคเริ่มค่ะ
ผัดไทย
ว้าย
ก๋วยเตี๋ยว
ว้ายหมดแล้ว
หมดแล้ว
โอเคค่ะจบแล้วค่ะ
ก๋วยจั๊บ
สปาเกตตี้
ก๋วยจั๊บยวน
ก๋วยจั๊บโกเตมาลามี ขนมจีน
เฝอ
มีซั่ว
ผัดหมี่ฮ่องกง
ผัดหมี่ไหหลำ ที่ห้องผมวะ
ไม่มี
อุด้ง
ราเมง
กระเพาะปลา
โซบะ
ยากิโซบะ มีเส้นกับ
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
ยำวุ้นเส้น
ยำมาม่า
ยำเส้นแก้ว
อูด้งไปยัง
อ่ะ
เอาไปแล้วค่ะ
ไม่ได้แล้วค่ะ
สามค่ะตายค่ะตายตายค่ะ
โอเค ค่ะ